ย่างค่อยๆ ให้มันไฟอ่อนๆ ให้มันสุกเทื่อน้อยเทื่อน้อยมันหอมครับ นี่
มีหอยมักคือกันล่ะตัวนี้ งามเลยล่ะเลย
โอ้ย นี่ครับ นี่
ไปแล้ว ขอบคุณมาก
ปลา โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวญ้อแล้วครับ นี่ครับ มาหาเชฟก๊อฟไปแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเชฟก๊อฟมีเมนูหยังอีกนี่ เอ้า หวัดดีครับเชฟก๊อฟครับ มื้อนี้ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาพ้อกับทีมงานบ่าวญ้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มีเมนูมาให้ชิมกันอีกแล้วมื้อนี้ นี่ครับ ซี่โครงหมูครับ โอ้ งามๆ เลย
ซี่โครงหมู ไอ้มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินครับ ซี่โครงหมูนี่
สิหมักแล้วก็ย่างแบบสไตล์บ่าวญ้อคือเก่า
โอ้ ย่างเป็นกับแกล้มนี่เนาะ
เป็นกับแกล้มครับ กับข้าวก็ได้ กับข้าวเหนียวก็แซ่บคือเก่า แต่ว่าเฮามื้อนี้เฮาสิมาขออนุญาตจักหน่อยกับแกล้มครับ อ้าย มื้อนี้มีหนุ่มหล่อมาเนาะ ได้จากโคราชพุ้นเด้
บ่
มาชิม นี่ โอ้ น้องชายข่อย น้องชายข่อย
โอเคครับ ครับ นี่บ่
เออ นี่นะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวกับบ่าวญ้อเนี่ย นั่งเครื่องมาแต่โคราชเด้
โอ้ มาลองฝีมือเชฟก๊อฟเบิ่ง
แม่นครับผม โอเค เดี๋ยวผมหั่นแล้วก็หมักก่อน เดี๋ยวมาติดตามกัน
โอเคครับ โอเค
ก็ได้ซี่โครงหมูมาเนาะ เอามาหั่นเด้อ หนึ่ง สอง สาม หั่นสี่เลยครับ แล้วแต่
โอ้ เอามาหั่น
ให้มันบ่เต็มเตาย่างนะครับ หั่นจังซี่แหละครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอเวลาหั่นแป๊บนึง เดี๋ยวผมสิมาหมักจักหน่อยก่อน
โอเค ให้เชฟก๊อฟหั่นก่อนครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวนี้หั่นแล้วก็สิมาหมักนี่ แล้วก็ค่อยไปย่าง
หมัก เอาบัดนี้สิมาหมักเลยเดี๋ยวบัดนี้ อันดับแรกเลยเด้อ
อ้าว
ขอโทษหลายๆ เด้อ
เอาไปโลด บ่ต้องนั้นละ
พริกไทย เอ้ย บ่แม่น รสดี
รสดี เอาครับ หมักก่อนครับพี่น้องเด้อ
เอาเลย
หมักก่อน
เอาไป บ่ฮู้จังซี่บ่ได้ดอก มันเข้มนี่ อย่างนี้สองกะ
นี่ครับ เกลือ ส่วนผสมนะครับเด้อ
ใส่เกลือหลายบ่ได้เด้
แล้วก็ใส่เกลือครับอันนี้นะครับ
หมูบ่มักเกลือนะ
มีบ่กี่แบบดอกส่วนผสม
แล้วก็ชูรสนี่
ผงชูรสเนาะ
ครับ อย่าใส่หลายเด้อเด็กน้อย หมอยหล่นนี่
ว้าย <laughs> นึกว่าผมหล่น
เอา เราบัดนี้ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยครับ ตราเด็กสมบูรณ์เท่านั้น บางคนก็เอาหูไป แต่ว่าเว้าซื่อบ่ได้คุกที่ถามหาอยู่นี่
อืม
นี่นะครับแม็กกี้นิดนึง
อืม ซอส
ซอสแม็กกี้นิดนึงครับผม ใส่หลายครับเดี๋ยวมันสิเข้มหลายนะ
อืม
แล้วก็ให้มันหอมก็ใส่นี่เลยกระเทียมที่เฮาบดไว้นี่
กระเทียมทุบไว้แล้วเนาะ
เอาเครื่องบดมาจากประเทศนอกพุ่นเด้
บ่
เออ
โอ้ยฟัง
ดากขวด <laughs> ดากขวดทุบปุ๊ปุ๊เอาเลยนี่
<laughs>
แล้วก็นี่ครับพริกไทยดำครับให้มันหอมอย่างน้อยนะ
เออ นี่แหละ พริกไทยดำทุบเรียบร้อยพี่น้องเนี่ยอะไรโอ้หอมแค่นี้ก็หอมแล้ว
โรยไปเลย ครับผม เอานี่
นี่แหละครับ
เดี๋ยวนี้สกัดสีเอามือข้นในมันนี่
อันนี้สีข้นสีขย้ำให้มันเข้าเนื้อ
ครับผม
ให้ส่วนผสมมันเข้าไปเอาเชฟจัดการโลดเออ
ครับ เอาเลยเนาะ
นั่นแหละครับ บ้านเฮามันบ่มีหยังเป็นแต่ขี้เกียจกันแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ไปขี่มาอยู่ บ่เป็นหยัง ขยำเข้าไปกันเลยอันนี้ขยำแล้วบ่ต้องไปแช่ตู้เย็นบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ขยำแล้วขามันเข้าเนื้อแป๊บนึงแล้วก็มาย่างไปเลยครับผมเพราะว่าอันนี้เฮ็ดสูตรก็แค่ได้จังซี่แหละเนาะแต่ว่าอันนี้สไตล์บ่าวญ้อกับเชฟก๊อฟนะโอเค
แล้วแต่ว่ามื้อนี้สิมีเรื่องเล่าให้ฟังเด้
มีอีกแล้วบ่
เรื่องเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเรื่อง
โอเค
ขนลุกเลยล่ะหัวลุกเลยล่ะ ขนหัวลุกเลยล่ะ
สยองเลยพี่น้องครับเนี่ย
โอ้สยองเลยอันตอนไปบวชเดี๋ยว ขอมักแล้วก่อนแล้วก็พักไว้จักหน่อยแล้วไปย่างเดี๋ยวตอน ชั่วโมงนั่นแหละสิเล่าให้ฟังตอนผมบวชทหารมาแล้วนะ ผมไปบวช
อืม
ตีหนึ่งตีสองข่อยนอนอยู่กุฏิไงเด้
อืม
ข่อยนอนอยู่กุฏิในหันหน้าออกประตูหันเท้าออกประตูนะ
เออ
ผมเป็นนักคนขี้ฮ้อนผมก็เลยเปิดประตูนอน มันห่างๆตานี่มันแวบเนาะ แวบไปแวบมานะผมก็เอ้ยสะดุ้ง
เออบ่แม่นผ้าม่านบ่
บ่ผมไม่ว่าข่อยเปิดประตูนอนเลย
เออ
วันนี้ข่อยก็เอะใจข่อยก็ลุกขึ้นมาบ่มีหยังเลย
วันพระนำบ่
บ่มีหยัง วันพระมื้อนั้นน่ะวันพระ ก็นอนต่อ
จักค่ำ
มันบ่รู้ว่ะมันค่ำเดียวบ่
<laughs>
โอ้ยบ่าวหยอกก็ถามมันบ่ลืมมันโดนนะ
เออเอา
บัดนี้ปุ๊บ ตีหนึ่งตีสอง เสียงนกผู้ใดมาฮ้องบัดนี้ข่อยคิดว่าวีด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 จังซี่แหม
เออ
เออ
นกหยังมันมีอยู่บ่นกแถวบ้าน
บ่รู้แล้วมันจะว่าเสียงหยังวีดวีดอ่ะ
อืม เพราะว่านอน เฮียนบ่าวญ้อก็อยู่ใกล้วัดเนาะคือบ่ได้ยินเสียงนกนี่
แม่น จะว่าเสียงหยังวีดวีดอ่ะ
วีดวีดเสียงเปรตบ่วะคือในสมัยเก่าเพิ่นว่า เปรตมันได้ปากเท่ารูเข็มแหม
แม่นบอกบ่แม่นเป็ด
แม่นหยังล่ะ
คนเมายาบ้ามาเป่านกหวีดด้วยนะ แต่ว่าอันนี้กันอันเป่านกหวีดกับแม่นอยู่
อืม
แต่บัดนี้ตีสองตีสามเด้บัดนี้
อืม
ผู้ใดมาย่างผ่านประตูที่ว่านางผ่านนะ
อืม
ข่อยก็ออกไประเบียงเนาะ ไปแงนเบิ่งเนาะ หัวติดเมฆเนาะ
หัวติดเมฆ
เออ
โอ้หัวหยังหั่น มันก็เปรตแล้ว
ผมบ่รู้แล้วโตสูงๆเนาะ
เออ
ข่อยก็ ข้องใจนะกระโดดเกาะขามันดิ
เออ
เออ
ปาด
กระโดดเกาะขามันนี่ข่อยก็เด้งตัวขึ้นไปเกาะไอ้ เกาะคนมาขามันนะเกาะคนขามันกระเด้งขึ้นไปฮอดหัวไหล่มันไปดิ
เออ เออ หัวอะไรแล้วเอ้า
ข่อยก็ถามว่า ใช่เป็ดหรือเปล่าครับ <laughs> นะ
เออ
ผมก็ถามมันดีๆ
ปาด
ใช่เป็ดหรือเปล่านะ
มันตอบดีอยู่บ่ล่ะ
มันก็บอกว่าเปรตนะ เออ นี่แหละผมก็ตื่น
อืม
เออแต่ว่า
หา
ผมก็ตื่น
เอามึงฝันตัวนี้ <laughs> โอ้กูอุตส่าห์ฟังเนี่ยเออ
เอาเนี่ยเรื่องเราก็มีสมิละ
อืม
ช่วงนี้ช่วงไร้สาระครับผม
อืมโอเคครับ
ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามเมนูมื้อนี้ครับย่างซี่โครงหมูกับทีมงานบ่าวญ้อครับผม นี่เดี๋ยวลงไปเลย
เตาเดือดได้ที่แล้วเนี่ยโอ้เนี่ยครับเอา
ลงไปเลยครับเนี่ยครับ สิมาหั่นอยู่โอเคเอาซ้ำนี้ก่อน
รุ่นนี้มันรูดในปากเลยบ่ละลายในปากบ่
มันบ่ละลายในปากแต่ว่ามันสิร่อนจากกระดูกแฮนนี่มันสิร่อนแบบร่อนเลยแหละครับ
อืม
ร่อนเลย สีดำ
<laughs>
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกครับพี่น้อง
นี่ครับย่างนะครับย่างปล่อยไปครับไฟอ่อนๆครับพี่น้องนี่
ตอนนี้ก็ ซี่โครงหมูที่ย่างก็สุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมกันบัดนี้เดี๋ยวหยิบขึ้นจากไฟก่อนเนาะโอเค
โอเคครับโอเคโอเคถ่าชิม
มี63มักคือกันล่ะตัวนี้ ยังหาไม่ลาเลย
สีงามครับพี่น้อง เบิ่ง ผมย่างเองนี่ระดับเชฟ ละไอ้ย่างเองนะครับ เบิ่งสี ใส่ผงชูรสใส่รสดีใส่หยังก็บ่แซ่บคันบ่ใส่ใจครับผม
โอ้
เพราะว่า เชฟกอบใส่ใจครับผม เดี๋ยวสิมาหั่นแล้วก็ให้ทุกคนชิมเลยบัดนี้ครับผม
โอ้ยนี่ครับ
ไปแล้วล่ะขอบคุณมากครับ
นี่ ชิ้นละคำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ชิ้นละคำเลยเนี่ยครับ
โครงละข้ามเลย อันนี้เป็นส่วนล่างครับส่วนกระดูกอ่อนนี่ นี่
เคี่ยวกรุบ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 เลยเนาะ
กรุบๆเลยโว้ยเบิ่งเสียงในพี่น้องกอดกอดวะนะ
เออ
เออ
ก่อน กับเรามูอยู่เป็นลูกกรุ๊กกรุ๊ก
ไปได้กระดูกอ่อนนี่เด้อครับนี่เด้อพูดสิได้สิมาซิมกระดูกอ่อนเด้อนี่ครับ ได้นี่ โอเคพี่น้องมาซิมกัน เดี๋ยวเบิ่งมาซิมกัน
เอาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวญ้อสิขอซิมก่อนวันนี้ครับนี่เห็นครับว่านี่ซี่โครงกระดูกอ่อนนี่ไหมเห็นบ่นี่โอ้ยพูดอะ ขาวจั่วเลยกระดูกอ่อน มันบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเด้อนี่เด้อกินมากับแก้มมันคักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อนเด้อ เอานี่
Okay.
อืมอืม อืม อืมคักขนาดพี่น้อง กินไปกับแก้มนี่คักขนาดครับ
มาให้บัดนี้
หอมไหมหอม หอมเครื่องเทศพวกพริกไทยพวกกระเทียมพวกนี้หอมขนาด เอาไปเบิ่งเชฟกอบเขาชิมเบิ่งหั่นนี่ ลองเบิ่งเอา
เอามาซิมบัดนี้ ปลาโอ้ อื้อหือ ปลาพี่น้อง กับข้าวเหนียวก็แซ่บ
อืม
อื้อหือกระดูกมันหล่อนมึง
ให้แม่กินน้ำเนี่ย
เอา
แม่อยากชิมมึง
แม่แบบ ให้แม่เนาะมาทางนี้แม่ โอ้แม่เชฟกอมาแล้วบัดนี้ใส่ท้องเต็มโตเด้
อ๋อนะครับ
หมูแท้หรือหมูหยังนี่
หมูไม่แท้แม่มันมีหมูมันมีหมูปลอมอยู่ป่ะเท่ากันเนาะ
หมูเทียม อ๋ อย่านมันเป็น อย่างอื่น
เนาะ เป็นไง แซ่บพอยเนาะ
แซ่บ มาพี่น้อง
เบิ่งเลย
สุดยอดเลย
แฮนดีๆ แฮนดีๆ นี่
แฮนดีๆ อันนี้รสเลย
เบิ่ง ย่างควายย่างดี บ่มีเลือดเลยในกระดูก แซ่บพอดีครับ สุกพอดี แซ่บเนาะแม่เนาะ
ครับ
ไปแซ่บ ลูกเฮ็ดกับข้าวเก่งเหมือนปานนี้ก็ไปขอเมียให้หน่อยเด้อ
ผู้ใด
อีนั่นล่ะ
อีใด
<laughs> เอ้า เดี๋ยวกินกันก่อนพี่น้อง เออ เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวขอย่างอีกก่อนเด้อ โอเค ผมชิมก่อน หนุ่มหล่อมาแต่โคราชเลย หนองบัวลายคนนี้นี่
เออ
เอา นี่กระดูกอ่อนนี่ เอา
เอา นี่ครับ นี่ โอ้ย หนุ่มหล่อเนี่ย มาชิมโดยตรงเลยไหม
เบิ่งกล้องแหน่ มันเขินกล้องนะ เด็กใหม่ เป็นไง กรุบกรุบบ่
กรุบกรุบ
เออ ฮะ
แซ่บ แซ่บ เว้าบ่ออกเลยเนาะ
กรอบกรอบกรอบคือขาวของเด็กหน่อยวะ
เออ
เอาเดี๋ยวครับ ตอนนี้ขอกินก่อนนะครับ สำหรับญาติพี่น้องก็กินก่อน เดี๋ยวจังใดก็ย่างเสร็จช็อตนี้ก็จังว่ากันไหม
โอเคครับ
โอเคครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมที่มาเบิ่งมาติดตามนะครับ ก็มักจังใดทีมงานบ่าวญ้อก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม แล้วก็สำคัญเลยนะครับ สำคัญเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานบ่าวญ้อที่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องมาชิมมาชมกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมื้อแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม